สวัสดีค่ะดราม่าหนักชาวเน็ตจีน คิดว่าจีดราก้อนกำลังคบกับหลานสาวของประธานห้างชินเซเกะ เรียกได้ว่ากลายเป็นที่พูดถึงสนั่นโลกออนไลน์เลยทีเดียวค่ะสำหรับข่าวลือในชุมชนออนไลน์จีนเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2023 เมื่อมีกระทู้กล่าวว่าจีดราก้อนกำลังเดทกับหลานสาวของประธานห้างชินเซเกะ โดยข่าวลือนี้เกิดขึ้นเพราะมีผู้เห็นจีดราก้อนเข้าร่วมคอนเสิร์ต Street Man Fighter ในกรุงโซล โดยได้นั่งอยู่ท่ามกลางผู้ชมโดยสวมแมสแฟนๆ คิดว่าเขามาคอนเสิร์ตเพื่อ support เพื่อนเขาที่ YGX ในขณะที่หญิงสาวก็เข้าร่วมคอนเสิร์ตกับจีดราก้อนได้แชร์ภาพที่เธอออกไปเที่ยวกับคนดังในโซเชียล ชาวเน็ตเชื่อว่าเธอเป็นหลานสาวของประธานห้าง อีกทั้งยังตั้งข้อสังเกตว่ารอยสักยิ้มที่มือเป็นของจีดราก้อน อย่างไรก็ตามคนอื่นๆกำลังสงสัยว่าพวกเขาไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันเพราะพวกเขากำลังเดทกันอยู่หรือเปล่า จนกระทั่งล่าสุดค่ะจากกระแสข่าวสุดร้อนแรงนี้ กลุ่มบริษัทใหญ่ของเกาหลีชินแซเกะกรุ๊ปก็ได้รีบส่งตัวแทนออกมาโต้ข่าวแล้ว หลังสื่อจีนประโคมข่าวว่าหลานสาวของท่านประธานฮีมยองฮีซุ่มปลูกต้นรักกับเจ้าพ่อของวงการ K-pop เพราะมีคนตาดีเห็นทั้งคู่ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกัน โดยโฆษกของชินแซเกะกรุ๊ปตอบชัดเรื่องนี้ว่า นี่เป็นข่าวมั่วที่ไม่มีมูลความจริงเลยแม้แต่น้อย ดังนั้นจึงอยากชี้แจงเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดต่อเนื่อง หลานสาวท่านประธานไปดูคอนเสิร์ตกับก๊วนเพื่อน และได้เจอกับจีดราก้อนในงาน จึงขอถ่ายรูปด้วยในฐานะแฟนคลับคนหนึ่งก็เท่านั้น และนี่ค่ะก็เป็นการแถลงข่าวจากกลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่ของเกาหลีชินแซเกะกรุ๊ปสยบข่าวลือที่แพร่ไปอย่างรวดเร็ว ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ